สวัสดีค่ะ บุญเติมพาเที่ยว ชมบรรยากาศงานแข่งเรืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีพศ 2566 มาชมกันเลยค่ะ
ให้ขอดูพระดีๆ หนึ่งคือเรา สำนักงานเครือข่าย
นี่เสื้อสีอะไร สีส้มเนี่ย สีฝั่งไหนนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ สีอะไรเจอ เจอ พี่นี่พี่
ผมจำคุณประมาณระวังเข้ามาเลยครับ เพราะว่าพระท่านจะ ต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลา มาเลยครับมาเลยครับทุกวันเตรียมพร้อมเลยครับ กินข้าวกินน้ำกันขึ้นจะจับเรือ
เจอเนาะเจอเราอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เพียงห้าอย่างเดียว เชียร์ ฟังเสียงฟังเสียงการขยายขึ้น3 เท่าตัว มาเลยครับ